BYD M6 รถยนต์ไฟฟ้า 100% สำหรับครอบครัว มีที่นั่งถึง 3 แถวนะครับจากค่าย BYD ราคาประกันจะอยู่ที่เท่าไหร่ รายละเอียดรถจะเป็นยังไง วันนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเติ้ลครับแล้วก็ Priceza Money ครับเว็บเปรียบเทียบประกันรถยนต์ที่จะทำให้ประกันรถยนต์เป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับใครที่เข้ามาแล้วครับยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์หรือว่ากดกระดิ่งนะครับผมก็ฝากทุกคนนะกดเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราในอนาคตด้วยครับ ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับรถยนต์ลำดับที่ 5 จากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง BYD กับ BYD M6 รถยนต์ไฟฟ้า 100% ที่อยู่ในกลุ่ม MPV รถยนต์กึ่งรถตู้ครับที่อาจเรียกได้ว่าเป็นกึ่งกึ่งมินิแวนรถสำหรับครอบครัวที่นั่งกันได้หลายๆคนเลยครับเปิดราคามา 2 รุ่นย่อยนะครับ กับรุ่น Dynamic นะครับ ราคาอยู่ที่ 829,900 บาท วิ่งได้ไกล 420 กิโลเมตร และรุ่น Extended นะครับ ราคา 929,900 บาท วิ่งได้ไกล 530 กิโลเมตร นอกจากทั้ง 2 รุ่นนะครับ จะมีขนาดแบตเตอรี่ แล้วก็ระยะทางการวิ่งไกลใกล้เนี่ยต่างกันแล้วนะฮะ ก็จะมีเรื่องของความเร็วในการชาร์จด้วยนะที่ต่างกัน สำหรับรุ่น Extended เนี่ยจะมีความเร็วในการชาร์จที่มากกว่า และก็จะมีหลังคากระจกประตูท้ายไฟฟ้า ปรับเบาะไฟฟ้า wireless charge ในรถของทั้งหมดนี้นะครับในรุ่น Dynamic เนี่ยจะไม่ได้ใส่มานะครับโดยอย่างที่บอกครับ BYD M6 เนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ที่เป็นกึ่งๆรถตู้นะด้วยความที่มีเบาะที่นั่งถึง 3 แถวเลยนะครับเราจะไม่ค่อยเห็นรถรุ่นนี้เยอะนักในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ก็เลยอาจจะต้องเอามาเปรียบเทียบกับรถยนต์น้ำมันกันนะครับจะได้เห็นภาพนะว่ารถรุ่นไหนที่เป็นตัวเลือกสำหรับทุกคนนอกจาก BYD M6 เนี่ย รุ่นแรกเลยจากเจ้าตลาดนั่นก็คือ Toyota Veloz นั่นเองก็เป็นรถยนต์ MPV เหมือนกันก็เป็นกึ่งกึ่งรถตู้นะมันก็จะใหญ่กว่ารถเก๋งธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับราคาของ Toyota Veloz เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 795,000 บาท แต่ว่าขนาดเนี่ยอาจจะเล็กกว่าเจ้าตัว BYD M6 อยู่ประมาณหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งครับอย่าง Honda BRV ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 915,000 บาท ขนาดไม่ได้ใหญ่มากเหมือนกันครับก็เล็กกว่าเจ้าตัว M6 เหมือนกัน และอีกตัวหนึ่งครับก็คือ Mitsubishi Xpander นะครับที่เป็นระบบไฮบริดหรือว่า HEV ราคาเริ่มต้นครับอยู่ที่ 933,000 บาท ส่วนขนาดเนี่ยก็พอๆกับ Veloz นะครับแต่ว่าใหญ่กว่านิดนึงนะฮะซึ่งอันนี้ครับก็ต้องชมทาง BYD นะครับที่ศึกษาตลาดมาอย่างค่อนข้างดีเลยนะผมคิดว่าเขาทำการ research วิจัยมาแล้วแหละนะว่าตลาดเนี่ยมีรถอยู่ราคาเท่าไหร่บ้างขนาดประมาณไหนบ้างแล้วเจ้าตัว BYD M6 ของเขาเนี่ยจะมาตอบโจทย์ตลาดยังไงนะครับ มาพูดถึงเรื่องหลังการขายกันบ้าง สิ่งที่หลายๆคนอาจจะต้องพบเจอนะครับหลังจากซื้อรถของ BYD ไป อย่างแรกก็เป็นเรื่องของศูนย์สาขา ต้องบอกก่อนเลยว่า BYD เนี่ยเมื่อเทียบกับค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจีนที่มาด้วยกันเนี่ยนะครับตอนนี้ศูนย์สาขาอาจจะเยอะที่สุดแล้ว ตอนนี้ทั้งประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ถึง 124 แห่งแล้วนะครับอัปเดตล่าสุดนะแล้วก็คิดว่าน่าจะขยายต่อไปอีกสักพักเลยแหละถือว่าเป็นข้อดีเนาะเพราะว่ามีการบริการทั่วถึงนะครับออกรถตรงไหนก็ได้นะแล้วก็ศูนย์ซ่อมก็อยู่ทั่วประเทศด้วยเหมือนกันอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการซ่อมกับอะไหล่นะที่หลายๆคนอาจจะกังวลก็เป็นได้นะคือต้องบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้ปฏิเสธไม่ได้นะว่าการซ่อม BYD เนี่ยเป็นข่าวกันเยอะนะเปิดเปลี่ยนแบตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเห็นข่าวปัญหาการซ่อมรถของ BYD น้อยลงแล้วซึ่งอันนี้ผมสันนิษฐานเอาเองนะว่าจริงๆ BYD อาจจะปรับปรุงสิ่งนี้ให้ดีขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรออะไหล่รอซ่อมอะไรเงี้ยตรงนี้เนี่ยพอมีช่างที่เขาเชี่ยวชาญมาอยู่มากขึ้นมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นตรงนี้มันก็น่าจะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้มากขึ้นเช่นกันอ่ะและอย่างสุดท้ายนะครับอันนี้อาจจะเป็นข้อที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละกันนะครับแต่ว่าอยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะก็คือมีหลายๆคนเลยที่บอกว่าไม่อยากรีบซื้อ BYD M6 เพราะว่าหวังว่าในปลายปีหรือว่าต้นปีเนี่ยอาจจะลดราคาเพิ่มอีกก็เป็นได้นะเพราะว่าเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาเกาะกับรถยนต์ไฟฟ้า 100% ของ BYD ทั้ง 3 รุ่นก่อนหน้าแล้วไม่ว่าจะเป็น Atto 3 Dolphin หรือว่าเป็น Seal นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ใครจะคิดนะบางคนอาจจะจำเป็นต้องใช้ตอนนี้ก็ซื้อตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้เสียหายอะไรทีนี้ครับก็มาถึงเรื่องของประกันรถยนต์ชั้น 1 กันแล้วนะมีการเปิดเผยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าราคาประกันชั้น 1 ของเจ้าตัว BYD M6 เนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะเปิดเผยจากเว็บไซต์ของ r e w เองเลยในเว็บเนี่ยเขาบอกเลยว่ามูลค่าสูงสุดของประกันรถยนต์ชั้น 1 ครับของเจ้าตัว BYD M6 จะอยู่ที่ 27,500 บาทจากบริษัทประกันนะครับ 6 บริษัทที่จับมือเป็นพันธมิตรกับ BYD Railway นะครับก็ได้แก่ Sunday ประกันภัย นวกิจประกันภัย เมืองไทยประกันภัย LMG ประกันภัย วิริยะประกันภัย แล้วก็คุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัยนะครับมีให้เลือก 6 บริษัทเลยนะโดยตรงนี้ก็ต้องมาขยายความกันนิดนึงนะครับที่เขาบอกว่าเป็นมูลค่าเบี้ยสูงสุดที่ 27,500 บาท หมายความว่าเบี้ยสูงสุดเนี่ยของ 6 บริษัทเนี้ยมันจะมีบริษัทหนึ่งที่ขายอยู่ 27,500 บาท แต่บริษัทอื่นๆเขาอาจจะไม่ได้ขาย 27,500 บาท อาจจะขายถูกกว่านี้ เพราะว่ามูลค่าเบี้ยสูงสุดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในปีต่อประกันปีต่อไป ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเขาใช้เบี้ยเท่านี้เหมือนเดิมนะ ผมคิดว่า BYD M6 เนี่ยน่าจะต่อประกันชั้น1นะครับได้ในราคา 25,000 จนถึง 27,500 บาท อันนี้ยังไม่รวมส่วนลดประวัติดีอะไรเลยเนาะ เป็นราคาแบบปกติ ซึ่งสำหรับราคาประกันที่ออกมาประมาณนี้นะ ก็ถือว่าไม่ผิดคาด มันก็ไม่ได้ต่างจากราคาประกันชั้น 1 ของ Atto 3 หรือว่า Dolphin เท่าไหร่นักที่มีราคารถเนี่ยใกล้เคียงกัน แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าราคาประกันชั้น 1 ของ BYD M6 เนี่ยอยู่ประมาณนี้ทุกคนโอเคกันหรือเปล่านะมันควรจะถูกกว่านี้หรือจริงๆมันควรจะแพงกว่านี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันข้างใต้นี้ได้เลยนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับไม่ว่าทุกคนจะใช้รถรุ่นไหนนะครับจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์น้ำมันก็ตามนะยังไงก็แล้วแต่ถ้าทุกคนอยากจะเปรียบเทียบราคาประกันรถยนต์ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับที่ Priceza Money เว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับเราเป็นตัวกลางเปรียบเทียบราคาประกันรถยนต์ที่จริงใจมากๆกับทุกคนและถ้าทุกคนมีปัญหาอะไรครับเกี่ยวกับการซื้อประกันรถยนต์หรือว่าใช้ประกันรถยนต์นะครับอยากจะทักเข้ามาปรึกษาส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาได้เหมือนกันนะครับที่ LINE @Priceza Money อันนี้ก็เข้ามาถามคำถามได้ทุกคำถามเลยนะครับไม่ว่าจะซื้อจะใช้เคลมไม่ได้อะไรเงี้ยเข้ามาถามได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนไปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปมาให้ดูด้วยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ สวัสดีครับ